สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวศิรประภา บุญจันทร์ วันนี้ดิฉันจะมาอ่านบทร้อยกรองเรื่อง วรรณคดีในฐานะเอกลักษณ์แห่งชาติ เราควรถือว่าวรรณคดีเป็นเอกลักษณ์ของชาติอย่างหนึ่ง เช่นเดียวกับสถาปัตยกรรมหรือสถาบันใดสถาบันหนึ่งเป็นเอกลักษณ์ของชาติ เราควรถือว่าการที่เรามีรูปแบบวรรณกรรมหลายแบบ แสดงว่าเรามีความเจริญมาถึงขั้นหนึ่งเทียบกับชุมชนอื่นๆ เรามีวิธีการใช้ภาษาได้ไม่เฉพาะแต่เพื่อติดต่อสื่อสารกันตามธรรมดา แต่เรามีกลศิลป์ในการสื่อสาร ข้าพเจ้าไม่เห็นจำเป็นจะต้องตื่นเต้นว่า ชาติหนึ่งชาติใดมีเอกลักษณ์มากน้อยอย่างไร ข้าพเจ้าว่าน่าจะตื่นเต้นกันว่าเมื่อมีอะไรแล้วไม่ว่าจะได้มาจากไหน เรามาทำให้ดีหรือไม่ดี ถ้าทำดีแล้วข้าพเจ้าว่าจะปรากฏเป็นเอกลักษณ์ออกมาเอง เพราะในศิลปะความดีความงามนั้นมักไม่ซ้ำแบบกัน ส่วนในทางจริยธรรมนั้น ความดีความงามมักเหมือนกันทั่วไปเป็นสากล ในเรื่องที่เกี่ยวกับศิลปะ เช่น วรรณคดีเราควรเพ่งเล็งหนีจากความคิดตื้นๆ การอ่านง่ายๆ การแต่งอย่างไม่บรรจง ส่วนความไม่รังเกียจ ความหยาบ ความลวกหวัด ดูออกจะเป็นสากลในโลกปัจจุบัน โดยเฉพาะในชาติที่เขาเรียกว่ากำลังพัฒนา ในชาติไทยเรา การศึกษาวรรณคดีให้ถี่ถ้วน ใช้ความพินิจพิเคราะห์ มีความเคารพในศิลปะ จะช่วยให้เราเป็นคนรู้จักสังเกต รู้จักคิด โดยเฉพาะในเรื่องชีวิตมนุษย์ ข้าพเจ้าว่าถ้าหากวรรณคดีทำได้ในเรื่องนี้ วรรณคดีก็เป็นสิ่งมีคุณค่าแก่ชาติจริง ตามที่คนทั่วไปสำนึกอยู่เงียบๆในใจ และบางคนก็กล่าวออกมาอย่างแจ่มแจ้ง ขอบคุณค่ะ